ไขมันในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูงอันตรายกว่าที่คุณคิดค่ะ หลายคนมีภาวะไขมันในเลือดสูง โอ้ไม่เป็นไร ใครๆก็เป็นกันพี่ปลาไม่ได้อย่างนั้นนะคะ พี่ปลาบอกเลย ภาวะไขมันในเลือดสูงจะทำให้เราเกิดหลายโรคมากมาย ซึ่งเรียกว่าบางคนไม่น่าเชื่อเลยนะยกตัวอย่างเช่น มะเร็งตับค่ะ บางคนบอกอุ๊ยเป็นได้ยังไงล่ะพี่มะเร็งตับไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินเหล้านั่นแหละค่ะ ภาวะที่สำคัญ หลายคนที่เป็นมะเร็งตับไม่ได้เกิดจากการทานเหล้านะคะ แต่เกิดจากอะไรคะ เกิดจากร่างกายของเรามีภาวะที่เรียกว่าดื้ออินซูลินค่ะ พอเกิดภาวะดื้ออินซูลินแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แป้งน้ำตาลที่มันเปลี่ยนแล้วเป็นพลังงานใช้ไม่หมดก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันทันที พอเป็นไขมันแล้ว ไขมันก็จะไปเกาะบริเวณอวัยวะต่างๆ ซึ่งในนั้นคือตับค่ะ และแน่นอนตับทำงานไม่ดีเกิดภาวะข้อไขมันพอกตับ ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเอาง่ายๆนะคะ จากตับดีๆก็เป็นตับแข็งค่ะ ตับแข็งตับอักเสบและสุดท้ายก็เป็นมะเร็งตับโดยที่เราไม่เคยทานเหล้า รู้สาเหตุแล้วนะคะ คราวนี้เราต้องมาดูแลตัวเองกันแต่ไม่ใช่คลิปนี้ค่ะ ติดตามพี่ปลานะคะ แล้วเราจะรู้ว่ามันมีทางช่วยเหลือและป้องกันได้ค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ